สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
อยู่กับคุณธิพานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Future ครับสวัสดีครับคุณธิพาครับ
ค่ะคุณวิทยุสวัสดีค่ะ
โอ้ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็ยุโรปออกมาแรงมากหุ้นอเมริกาลงเยอะทองเนี่ยระหว่างวันดอลลาร์ขึ้นไปนะครับแต่ปรากฏว่าเหมือนจะไปไม่รอดเหมือนกันไหลลงมา
ค่ะ
อย่างนี้น่าห่วงไหมครับ
ก็เมื่อคืนค่ะก็เมื่อคืนนี้มีการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงมากทีเดียวนะคะ
ครับ
40 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ก็คือหลังจากที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านที่ 1,682 เหรียญได้คือเรามองเป็นในเรื่องของการปรับฐานก่อนนะคะก็อย่างที่คุณวิชยุทธบอกก็คือว่าเราจะได้เห็นการปรับฐานของทองคำแต่ว่าการปรับฐานรอบนี้อยากจะให้ดูก่อนว่า คือเราอาจจะชินกับการปรับฐาน100 เหรียญทุกครั้งใช่ไหมคะแต่รอบนี้อยากจะให้ดูก่อนว่าที่50เหรียญแรกมีรับอยู่ไหมถ้ารับอยู่มีโอกาสกลับขึ้นต่อแต่ถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะได้เห็น100เหรียญเหมือนตามปกตินะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งถ้า50เหรียญแรกก็ แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่ระดับ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับผม
ค่ะแต่ถ้าเกิดรับไม่อยู่เราก็น่าจะได้เห็นแถวประมาณ
ครับ
1,580 เหรียญค่ะ
โอ้ 1,000
แล้วก็น่าจะได้
เดี๋ยวนะครับ 1,530 คือแนวรับถัดไป
ค่ะ 1,500 1,580 ค่ะ
อ๋อ1,580
580ใช่ค่ะ
โอเคก็คือทีละ 50
ก็คือ ใช่ค่ะทีละ50ก็คือประมาณ100เหรียญจากจุดสูงสุดนั่นก็คือ 1,682 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่าที่ผ่านมาขึ้นมาแล้วทั้งหมดประมาณ200เหรียญได้จากจุดที่
อืม ครับ
1,480 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็คือ
ครับ
ขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้มีการพักฐานเลยเราก็เลยมองว่าน่าจะได้เห็นการทำกำไรออกมาบ้างก่อนแล้วก็มองในเรื่องของการพักฐานนะคะในช่วงสั้นค่ะ
อืมครับผมโอ้แต่ว่าอย่างนี้ต้องมีจุด
ค่ะ
stop loss หรือว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดอีกไหมครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่มั่นคงแบบนี้ปกติทองน่าจะขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยพอไม่ขึ้นอย่างที่คุณนิพาบอกอาจจะปรับฐานลงไปก่อนต้องเผื่ออีกฝั่งด้วยไหมครับว่าถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจกันมากขนาดนี้แล้วกลับมาเก็งกำไรทองคำกันอีกรอบนี่ก็กลัวเสียโอกาสรอบขาขึ้นเหมือนกัน
ค่ะอย่างวันนี้เองก็จุดที่น่าดูนะคะก็คือที่อย่างกรอบของวันนี้ก็จะอยู่ที่ระดับ
ครับ
1,635 เหรียญจนถึง
ครับ
1,665 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับผม
ก็จุดที่สำคัญก็คืออยากจะให้ดูว่าจะสามารถยืนเหนือระดับ 1,665 เหรียญได้ไหม
อืม
ถ้ายังสามารถยืนเหนือได้อยู่ก็
ครับ
ยังมีโอกาสที่เราอาจจะมองกลับขึ้นไปเป็นด้านบนอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าช่วงเมื่อกี้สักพักหนึ่งช่วงประมาณสักชั่วโมงหนึ่งที่ผ่านมาก็ขึ้นมาเทสแล้วก็ไม่สามารถผ่าน
ครับ
1,665 ได้
65ครับ
ก็ยังเห็นการย่อตัวกลับลงไปเหมือนเดิมนะคะเราก็เลยยังอยากจะให้มองว่าถ้าเกิดยังไงช่วงนี้อาจจะลงทุนตามกรอบไปก่อนก็ได้ถ้ามีการย่อลงมาก็สะสมเป็นการซื้อแล้วก็ทุกครั้งที่มีการ
ครับ
rebound ก็ขายทำไปก่อนได้เพราะว่าคือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบนี้การปรับฐานรอบนี้อาจจะได้เห็นการปรับฐานแค่50เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าการปรับฐานรอบนี้อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนักแต่ว่าคืนนี้จะมีตัวเลขใหญ่ค่ะ
ครับ
คุณชยุทธก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของทางสหรัฐอเมริกาซึ่ง
ครับ
เราคาดว่าการจ้างงาน รอบนี้ตัวเลขน่าจะออกมาค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าในสัปดาห์ในตัวเลขที่ออกมาในเดือนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างแย่กว่าที่คาดไว้มากทีเดียวรอบนี้โอกาสที่ตัวเลขจะออกมาดีเนี่ยค่อนข้างมากอยู่ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ส่งผลทำให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับลดลงต่อแต่ว่ายังไงก็ตามก็เชื่อว่าน่าจะยังสามารถอยู่ที่กรอบที่ระดับประมาณ
ครับผม ครับ ครับผม
1,300 1,635 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อยู่ค่ะ
ครับผมแต่ว่าขายปลีกในบ้านเรานะครับวันนี้ก็ขึ้นมาทำสถิติสูงสุดใหม่ครั้งหนึ่ง 1,300 23,550 บาทจะเป็นจังหวะดีที่ขายทองแท่งก่อนด้วยไหมครับหรือว่าถ้าพวกฝั่งทองแท่งที่เขาถือยาวๆยังลงทุนต่อได้ถือได้ต่อครับ
ค่ะ ค่ะก็มองว่าถ้าเป็นในกลยุทธ์ของช่วงนี้นะคะถ้าเป็นตัวทองคำแท่งจริงก็สามารถขายทำกำไรออกมาเป็นบางส่วนได้เพราะว่าเรามองว่าน่าจะได้เห็นการย่อตัวลงมาแต่ว่าอย่างถ้าแถวแถวจุดที่ประมาณ
ครับ
1,635 เหรียญก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณสัก
ครับ
23,000 บาทต่อบาททองคำแถวๆนั้นก็อาจจะเป็น
ครับผม
อีกจุดหนึ่งที่สามารถทยอยสะสมได้นะคะ
ซื้อคืนครับผม
ก็เป็นการช้อนซื้อกลับมาอีกรอบหนึ่งก็สามารถทำได้ค่ะ
ได้ครับคุณเดชภาครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กลยุทธ์จาก YLG ที่แนะนำนะครับฝั่งของฟิวเจอร์เองลงทุนตามกรอบครับ 1,635 จนถึง 1,665 ถ้าไม่สามารถยืนเหนือ 1,665 ได้มีโอกาสครับที่จะปรับฐานลงมาก่อน 50-100 เหรียญนะครับแต่ก็มองว่าไม่น่าจะลงลึกครับขณะที่ถ้ายืนเหนือ 1,665 เหรียญได้มีลุ้นจะขึ้นต่อด้วยช่วงนี้ลงทุนต้องเผื่อทั้งฝั่งขึ้นแล้วก็ฝั่งลงนะครับคุณผู้ชมอย่างทองคำเนี่ยปกติเขาชอบข่าวร้ายนะครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบข่าวดีนักในขณะที่สำหรับนักลงทุนที่มีทองแท่งอยู่เชื่อว่าหลายคนมาร้อนใจอยากจะขายทำกำไรบ้างคุณดิบ่าวว่าจุดนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่อาจจะปรับออกไปก่อน